สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกับช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ ห่างหายไปหลายวันนะครับในการลงคลิปนะครับวันนี้ก็ มาอัปเดตลูกไก่ชุดใหม่นะครับที่ฟักได้ประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ชุดนี้ก็มีประมาณสี่สิบตัวนะครับท่านผู้ชมนะฮะอยู่ใน ล้ออนุบาลตรงนี้นะครับประมาณสี่สิบตัวนะฮะ ก็มีถาดอาหารนะครับ เป็นจุดที่ ให้ลูกไก่เนี่ยได้คุยได้เขี่ยนะครับสำหรับอาหารท่านผู้ชม ที่ถามกันเข้ามานะครับว่าให้แบบไหนให้อย่างไรนะฮะ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา สอนวิธีผสมอาหารแล้วกันนะฮะว่าลูกไก่รุ่นนี้นะฮะกินอาหารแบบไหนอย่างไรนะฮะ แล้วก็อีกอายุอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ ควรให้แบบไหนให้อย่างไรนะฮะ นะครับสี่สิบกว่าตัวนะครับสีกำลังสวยๆเลยนะฮะ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับตอนกลางคืนเราก็ให้ไฟเป็นอย่างดีนะครับแต่ น่าจะให้ไม่ทั้งคืนนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับท่านผู้ชม อุณหภูมิเนี่ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศานะครับก็ต้องให้ไก่เรา ถือว่าเป็นอุณหภูมิปกติของเขานะครับก็ปิดไฟให้เขาหลับ นะครับ โอเคนะฮะ บรรยากาศนะครับในเล้าไก่บ้านนะครับ ลูกไก่ชุดนี้นะครับก็มีคนจองเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม มีพี่คนหนึ่งจองเข้ามานะครับไม่เยอะห้าสิบตัวนะฮะ ก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับในการ อยากแบ่งสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองออกไปนะฮะไปลอง ศึกษาลองเลี้ยงดูนะครับ ก็ เป็นความชอบแล้วก็เป็น อาชีพเสริมของแต่ละบุคคลนะครับอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ลองสอบถามข้อมูล ในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีเข้ามาได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ขายกันไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูตัวลูกไก่บ้านไก่พื้นเมืองใกล้ๆนะครับ อา อาจจะกลัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ นะฮะตัวสวยๆนะฮะ ขาเหลืองทุกตัวนะครับแทบจะทุกตัวนะครับเหลืองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะปากเหลืองนะฮะ เราจะคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบนี้มานะครับส่วน ผิวดำขาดำเนี่ยเราเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ตัวสีเหลืองนะครับสีดำก็มีบ้างนะครับท่านผู้ชม นิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่าขาก็เหลืองนะครับ นี่ฮะอนุบาลไว้แบบนี้นะครับสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะไปส่งลูกค้านะครับ ที่จองเข้ามานะครับ ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับ ให้ความสนใจของผมก็บางท่านอยู่ไกล นะฮะก็ไม่สามารถไปส่งได้นะฮะ แต่ถ้ามีโอกาส ก็แวะเวียนเข้ามาผ่านเข้ามานะครับ ก็ อยากสนใจแบ่งสายพันธุ์ก็ทักแชทเข้ามาเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้ประมาณสี่สิบกว่าตัวนะครับ มีไม่เยอะนะครับสำหรับไก่ พื้นเมืองชุดนี้นะครับ แต่ชุดที่กำลังรอฟักนะฮะไข่อยู่ในตู้นี้ก็ประมาณ สามร้อยใบนะครับสามร้อยฟอง ก็น่าจะฟักได้ประมาณสองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะฮะ นะครับ ก็ท่านที่จองเข้ามานะครับ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเสียงอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะก็มีจุดให้น้ำนะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ยังไม่ได้เติมน้ำให้นะฮะท่านผู้ชม มีจุดให้น้ำอยู่หนึ่งจุดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าไก่ประมาณสี่สิบตัวแค่นี้นะฮะ ก็ตัวยังไม่โตเท่าไหร่นะครับหนึ่งจุดก็เพียงพอแล้วนะครับ ให้ไฟหนึ่งหลอด ในตอนกลางคืนนะครับ สำหรับพื้นที่นะครับ ในการได้อยู่อาศัยในตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะเนี่ย เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ สาเหตุที่ทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดก็คือ เวลาไก่นะครับ เราจิกเรากินอาหารใช่ไหม ก็จะมีพวกเศษอาหารที่มันเหลือเนี่ยนะครับร่วงหล่นลงมานะฮะ ตรงนี้นะครับ เวลาทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชม ก็จะมี เศษอาหารที่มันเหลืออยู่นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปทำเป็น ผสมเป็นปุ๋ยหรือว่า เอาให้ไก่รุ่นใหญ่นะครับ ได้คุ้ยได้เขี่ยต่อไปได้นะฮะ แทนที่อาหารเราจะร่วงหล่นข้างล่างใช่ไหมครับเราก็จะมีที่รองไว้นะครับ แต่ตรงนี้ ยังไม่ได้ให้แกลบนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เอาแกลบมาให้เพิ่งทำความสะอาดไปนะครับ ถ้าเอาแกลบมาให้เนี่ยเขาจะคุ้ยเขี่ยนอนเล่นทั้งคืนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเขานะครับ ก็อายุห่างกันประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสัปดาห์กว่าๆนะครับ อาทิตย์กว่าๆนะฮะ ก็ขนาดนะครับ แล้วก็ รูปร่างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ไปชมนะฮะ ใกล้ๆกันแค่นี้ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยพวกนี้ก็จะมีตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ตัวสีขาวเนี่ยเรายังไม่ได้ไม่ได้ให้ออกไปนะฮะ มีตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ รุ่นนี้อายุห่างกันประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณสี่สิบห้าสิบตัวเหมือนกันนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ สี่สิบห้าสิบตัวนะครับ ก็ชุดนี้ ยังไม่มีคนจองนะฮะ แต่ว่า <laughs> เพราะว่ามันมันมันไม่ครบจำนวนนะครับ ตามที่เขาอยากได้นะฮะ บางท่านก็อยากได้สองร้อยตัว สามร้อยตัวก็มีนะฮะ บางท่านก็อยากได้ร้อยตัว แต่ว่า รุ่นเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันมีแค่ประมาณห้าสิบตัวแค่นั้นนะฮะ ในสัปดาห์ก่อนๆนู่นนะครับ ได้แบ่งชุดนี้แหละไปห้าสิบตัวเหมือนกันนะฮะ มันก็เลยเหลือเศษนะฮะ ก็ท่านใดที่สนใจสัก ห้าสิบตัวนะครับ ก็สามารถแวะมาเอาที่ฟาร์มได้นะฮะ ชุดนี้มี มีแบ่งแน่นอนนะครับ แต่ถึงร้อยถึงร้อยไหมไม่ถึงนะฮะ อายุประมาณสองสัปดาห์นะครับ เนี่ยฮะ ตอนกลางคืนไก่ของเราก็จะอยู่รวมกันแบบนี้นะครับ นอนกองกันแบบนี้เลย นะฮะ ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ที่ให้อาหารหนึ่งจุด สองจุดนะครับ ก็จะมีสามจุดเยอะขึ้นนะฮะ นี่ครับ จุดให้น้ำหนึ่งจุดก็พอนะครับ ให้เป็นวิตามิน บี รวมผสมน้ำนะครับ ป้องกันพวกหวัดพวกอะไรได้นะฮะ เป็นอาหารเสริมมาห่อไปนะครับ เป็นการอนุบาลเบื้องต้นนะครับ สำหรับ อายุประมาณหนึ่งเดือนเราก็จะลงวัคซีนให้นะฮะ ไก่ของเราจะได้แข็งแรงแล้วก็เป็นการป้องกันโรคไปในตัวนะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างครับ ลูกไก่ที่ท่านเห็นนะฮะ ตัวผู้ตัวเมียสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ หลายๆตัวก็มีง่วงๆซึมๆบ้างนะครับ ก็ต้องดูแลกันไปนะฮะ ถามว่าอัตรารอดนะครับ วิธีการอนุบาลแบบนี้นะครับ เลี้ยงเยอะๆแบบนี้เนี่ย อัตรารอดเป็นยังไงนะฮะ ท่านผู้ชมเราก็ต้อง อ่ายอมรับนะครับว่าถ้าเราอนุบาลดีแล้วเต็มที่แล้วนะครับ แล้วไก่เรายังมีการตายกันอะไรอยู่เนี่ย เราก็ต้องยอมรับนะครับ เอาเป็นธรรมดานะครับ เป็นบางจังหวะ อ่า แต่อัตรารอดของผมก็ประมาณง่ายๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ครับ เป็นบางจังหวะ เป็นบางช่วงนะครับ บางที อ่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อาจจะผสมพันธุ์แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะ เชื้อมันออกมามันก็ไม่แข็งแรงนะครับท่านผู้ชม แต่รับประกันได้นะครับ ทุกชุดนะครับ โดยเฉพาะชุด สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ได้ไปก็ ถือว่าเป็นไก่ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะ แต่ชุดนี้ก็กลางๆนะครับท่านผู้ชม มีตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันนะฮะ สังเกตดูนะครับ เทียบกับ คอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ รุ่นนี้จะโตโตกว่าเยอะนะครับ เริ่มมีปีก เริ่มมีหางแล้ว นะครับ พามาดูลูกไก่ในตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ครับต้องขอขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ได้ คลิกเข้ามานะครับได้กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับ ที่แจ้งเตือนช่องของเรานะครับได้ชมคลิปนะครับช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับต้อง ขอบพระคุณจาก ทุกท่านจริงๆนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ จากศูนย์ Subscribe นะครับตอนนี้ก็เริ่มเกือบถึง หนึ่งหมื่น แล้วนะฮะ หนึ่งหมื่น ติดตามแล้วนะฮะ ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับผมก็ไม่คิดว่าที่ถ่ายๆไปนะครับมันจะมีคนสนใจแล้วก็มีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะฮะต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้คลิกเข้ามารับชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะเป็นการบันทึกพัฒนาการของเราไว้แล้วกันนะฮะว่าเราเคยทำแบบนี้มันมีได้ผลดีผลเสียยังไงนะฮะจะได้เป็นการ ย้อนดูเป็นเทปของตัวเองนะครับ แต่สำหรับท่านที่ สนใจนะครับในหัวข้อที่ตรงกันเนี่ยนะครับก็สามารถนำไปศึกษานะครับ ถึงแม้ว่าบางทีสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดไปนั้นมัน มันไม่ได้เป็นองค์ความรู้ที่ perfect สุดยอดนะครับก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าไม่เสียหายแล้วกันเนาะนะครับ <laughs> ครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ท่านที่ดูจนจบคลิปนะครับก็ ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมานะฮะ อ่าก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์กดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับให้ช่องเกษตรพอเพียงช่องเลี้ยงไก่ช่องนี้ไปด้วยนะครับเพื่อจะที่เพื่อที่จะได้รับ ชมคลิปก่อนใครนะฮะ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตลูกไก่นะครับอายุหนึ่งสัปดาห์สองถึงสามสัปดาห์นะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามีเยอะแค่ไหนนะฮะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน